มาพบกับคำว่า Salary Survey นะครับ ก็คือการสำรวจค่าจ้าง อันนี้สำหรับ HR หลายคนที่มาทำงานแล้วต้องอยู่ในส่วนเราเรียกว่าการบริหารผลตอบแทนหรือดูเรื่องค่าจ้าง วันดีคืนดีคุณอาจจะ โดนผู้บริหารมอบหมายงานมาว่าอ้าว คุณเข้ามาใหม่เป็น HR เนี่ย ช่วยไปทำโครงการสำรวจค่าจ้างให้หน่อย ว่าตกลงบริษัทเราเนี่ย ค่าจ้างเราเนี่ยสู้กับตลาดได้ไหม เอาแล้วเราก็เริ่มงงๆแล้วตกลงจะไปสำรวจค่าจ้างที่ไหนทำเองไหม คำว่า Salary Survey ก็จะมีบริษัทหรือหน่วยงานกลาง จะเป็นสมาคมชมรมหรือหน่วยงานไหนก็ได้ที่เขาจะมีหน้าที่เหมือนเป็นคนทำสำรวจค่าจ้างในตลาดครับ ก็ในประเทศไทยก็จะมีอย่างเช่นสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย น่าจะมี HR Center ผมไม่แน่ใจว่ามีที่อื่นอีกไหมเท่าที่เห็นทำนะ ก็คือปีหนึ่งจะทำก็เรียกว่า Salary Survey 1 ครั้ง โดยการทำอะไรฮะ รับสมัครองค์กรที่จะเข้ามาร่วม ว่าใครอยากทำ สำรวจค่าจ้างบ้างในตลาด คุณจะได้รู้ว่า ของคุณกับตลาดเนี่ยแข่งขันได้ไหมนะครับ ก็จะรับสมัครมาก็จะไปชี้แจงว่าการทำ Salary Survey ทำยังไง แล้วก็ให้ข้อมูลให้แบบฟอร์มคุณกลับมากรอก คุณมีทั้งหมดกี่ระดับ แต่ละระดับหมายถึงอะไร แล้วก็ต้องทำเขาเรียกว่า job matching นะ เฮ้ยตกลงในตลาดเนี่ยตำแหน่งเนี้ยของคุณคือเทียบกับอะไร เพราะบางทีเราบอกวิศวกรเราไปแปะกับวิศวกรเราไม่ได้ ต้องไปอ่านก่อนว่าคำว่าวิศวกรอยู่เลเวลนี้ที่เขาสำรวจเนี่ยเขาหมายถึงทำงานแบบไหน แล้วตกลงตรงกับของเราไหม บางทีวิศวกรที่เขาให้มาอาจจะตรงคำว่า senior engineer ของเราก็ได้นะ ก็ทำกรอกข้อมูล หลังจากนั้นเราก็ข้อมูลพนักงานข้อมูลตำแหน่งข้อมูลเงินเดือนผลตอบแทนต่างๆ ส่งไปให้เขาครับ เขาก็จะรวมข้อมูลทั้งหมดของทุกบริษัทเข้าด้วยกัน แล้วก็จะวิเคราะห์ ทำรายงานผลสำรวจค่าจ้างออกมาเป็นเล่มๆเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็แจกกลับมาให้กับคนที่เข้าร่วม คุณก็จะได้รู้ว่ารหัสของคุณนะ ก็จะมีรหัสของคุณอย่างเช่น บริษัท A ก็จะแจกมาเลยว่าบริษัทคุณเมื่อเทียบกับ ธุรกิจเดียวกัน เทียบกับตลาด ของคุณตำแหน่งไหนสูงต่ำกว่ากัน ซึ่งผลการสำรวจค่าจ้างอันนี้ก็จะ มีรายงานผลเดี๋ยวจะเอาตัวอย่าง มาให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนสัก 2-3 ตัวอย่างนะ ก็จะมีตั้งแต่เทียบเงินเดือนอย่างเดียวเขาเรียก basic salary นะ เทียบเงินเดือนรวมด้วยสมมุติโบนัส เทียบเงินเดือนรวม ทุกอย่างที่เป็นเงินนะก็จะมีหมวดต่างๆมาให้ ว่าเฮ้ย บางทีดูเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้วะบริษัทนั้นเขาลักไก่ไว้เขาเอาเงินเดือนไปจ่ายเป็น incentive เป็น allowance เป็นเงินช่วยเหลืออะไรเฮ้ยคุณต้องของคุณไม่รวมคุณเงินเดือนก้อนเดียวเวลาเทียบอย่าดูเงินเดือนอย่างเดียวไม่งั้นเดี๋ยวคุณดูเหมือนเยอะนะจริงๆอ่ะคุณเงินเดือนสู้เขาได้แต่ของเขาแยกเป็นหมวดอย่างอื่น พอไปเทียบภาพรวมปรากฏว่าคุณอาจจะน้อยกว่าเขาอีกอันนี้ก็เป็นรูปแบบของรายงานที่จะออกมา ก็ทำกันปีละครั้งเอาไปทำอะไรครับ เมื่อเราได้แล้วก็เอามาทำอะไรบ้างหนึ่งมาดูว่า มีตำแหน่งไหนระดับไหนของเราที่ต่ำกว่าตลาด เท่ากับราคาตลาดสูงกว่าตลาดในตลาดภาพรวม ในธุรกิจเดียวกัน ถ้ามันมีจำนวนธุรกิจมากพอองค์กรมากพอแล้ว ก็มาดูเอาไปทำอะไรอีกเพื่อเสนอผู้บริหารว่ามิน่าล่ะที่คนของเราลาออกบ่อยๆเพราะตำแหน่งเนี้ยเราต่ำกว่าตลาด มิน่าที่เราหาคนไม่ได้เพราะตำแหน่งเนี้ยเราต่ำกว่าตลาดมาก นะก็จะได้รู้อีกมุมนึงก็คือบางตำแหน่งเราจ้างเวอร์ไปไหม โอ้ไม่มีใครออกเลยเพราะตลาดเขาจ้างกันต่ำมากเรานี่จ้างสูงเชียวนะครับ แล้วก็เอาไปทำเรื่องของการปรับโครงสร้าง ค่าจ้างหรือกระบอกเงินเดือน เพราะบางทีเนี่ยพอเราได้ผลการสำรวจค่าจ้างมาแล้ว ก็มาเช็คดูอีกทีว่ากระบอกเงินเดือนที่เราทำไว้เนี่ย5 ปีที่แล้วยังใช้ได้อยู่ไหม มันไม่อัปเดตแล้วหรือยังนะครับ ก็มาดูต่ออันนี้เป็นเรื่องของการสำรวจค่าจ้างสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาใหม่ ข้อพึงระวังในการที่จะไปสำรวจค่าจ้างร่วมกับเขานะครับอันที่1ให้ถามดูว่าธุรกิจคุณเนี่ยมีจำนวนองค์กรในปีที่แล้วที่เขาสำรวจเนี่ยมีมากพอไหม เพราะมิฉะนั้นคุณเป็นธุรกิจที่แปลกๆอ่ะเป็นธุรกิจที่แบบมีอยู่ไม่เกิน10องค์กรเขาทำรายงานภาพรวมให้คุณนะไม่มีเทียบกับธุรกิจเดียวกันนะเพราะว่าจำนวนมันไม่มากพอ ข้อที่2เวลาทำ job matching ก็คือการจับคู่ตำแหน่งคุณกับตำแหน่งที่เขาให้มาเนี่ยดูดีๆนะอย่าดูแค่ชื่ออ่านให้ละเอียดแล้วก็จับคู่ให้ได้ มิฉะนั้นผลการสำรวจมันจะออกมาผิดเพี้ยน ข้อที่3ที่พึงระวังก็คือการสำรวจค่าจ้างเอาบอกกันตรงๆอ่ะผมเชื่อว่า บางองค์กรไม่ได้ให้ข้อมูลคุณจริงทั้งหมด เพราะอะไรเขาอยากให้เข้ามาเพื่ออยากได้ข้อมูลจากคนอื่น ถ้าทุกองค์กรเนี่ยแล้วไม่ซื่อสัตย์กับการทำสำรวจค่าจ้างคือให้ข้อมูลไม่ครบอ่ะ มันก็จะเขาเรียกว่ามี error หรือว่ามันไม่น่าเชื่อถือ แต่สุดท้ายมันสุดวิสัยมันได้แค่นั้นแหละอันนี้คือข้อพึงระวัง เพราะฉะนั้นคือใครก็ตามที่ได้ผลการสำรวจมาผมบอกว่าไม่ใช่ว่าผลการสำรวจไม่ดีนะดีเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็มีบ้างที่ถ้าคุณอยากเอาไปใช้จริงๆอ่ะกรุณาไป ศึกษาหาข้อมูลนอกเหนือจากการสำรวจค่าจ้างมาประกอบนิดนึง เช่นดูจากคู่แข่ง ดูจากคนที่มาสมัครงานคนที่ออกจากคุณไปอยู่ที่คู่แข่งหรือไปดูข้อมูลจากแหล่งอื่นที่นอกเหนือจากเรื่อง salary survey นะครับ อันนี้คือข้อพึงระวังในการทำแล้วก็เวลาทำ salary survey แล้วแนะนำว่ากรุณาเอามาใช้เถอะเพราะหลายคนที่ได้เล่มมาหนึ่งเล่มได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์ก็เก็บไว้อยู่งั้นนะไม่มีใครผู้บริหารไม่ถามก็ไม่เอามาใช้สุดท้ายก็เสียตังค์ไปทำ salary survey เปล่าๆนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตั้งใจให้ได้ว่าทำ salary survey แล้วคุณลอง ตั้งสมมติฐานไว้ก่อน คุณอยากทำอะไรก็อยากปรับเงินเดือนของตำแหน่งนี้อยากทำงี้ตั้งไว้ก่อนแล้วเวลา survey มาปุ๊บก็จะมาทดสอบสมมติฐานที่เราตั้งไว้ว่าเออจริงเว้ยนะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่า หรือเมื่อได้ผลการสำรวจมาแล้วแนะนำว่าเรามาวิเคราะห์ข้อมูลดูว่า เฮ้ยตกลงคนอื่นเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนกันหมดแล้ว เรามีนอกจากเงินเดือนมีอีก10รายการด้วยก็คือมีค่ารถค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าข้าวค่าเยอะแยะไปหมดถึงเวลาแล้วหรือยังที่องค์กรเราจะต้องลดจำนวนรายการลงเพื่อให้มาอยู่ในเงินเดือน อันนี้ผมคิดว่าถ้าทำแล้วน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับแทนที่จะได้รายงานมาตั้งกองอยู่หนึ่งเล่ม ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดหรือความรู้สำหรับคนที่มาทำงานทางด้าน HR ครับ